เป็นไปได้ยังไง
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
ปุ๊เมื่อวานปุ๊เพิ่งอะปุ๊เพิ่งอะไรเมื่อวาน
เมื่อวานเพิ่งเข้าไปไอ้นี่
พูดไปดูไลฟ์สดแล้วบอกว่าเมื่อไหร่จะมา
ใช่ อะไรไหนบอกว่าให้มาวันเด็ก
อ๋อ
ไม่
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มาวันนี้
ไม่ เราว่ารถ FC มา
อ้าว
อ้าวนั่นแหละ
โอ้
เมื่อวานปุ๊ยังเข้าไปทักอยู่ยังอยู่ขอนแก่นอยู่ใช่ไหม
เออ โอ
ใช่เมื่อวานก็
อ่า
้
ดูไลฟ์สดกันกับพี่เสือ
ตอน
อ่า
ก็คือไม่ไม่ได้คิดว่าจะได้มาวันนี้ก็พอดีมีเหตุว่าไอ้ให้ยายให้พาพ่อตามามาส่งอยู่
อ๋อ
นครพนม
โอ
อืม
เออ
ก็เลย้เคยบอก FC ไว้ว่าโอ๊ยถ้ามีค่าน้ำมันรถนะ
อืม
จะแวะกลับมาหาปู่เพราะยังไงก็ต้องมาส่งพ่อตาอยู่นี่
อ๋อ
อืม
แกไปอยู่กับผมเดือนหนึ่งแล้วแกรักษาตัว
เออ ค่ะ อืม
คราวนี้น่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าโอ๊ยพอดีเลยเหมือนเหมือนเคยพูดไปแล้วไง ว่าเออถ้าถ้ามาแถวเนี้ย
เอาทำไมเอาไม่เอากล้องมาถ่ายล่ะ
เอาไม่เป็นไร เออ ก็เลยได้มีโอกาสมาครับ
ยูทูบเบอร์
ก็เลยได้มาเยี่ยมส่วนคุณครูอ่ะ
ค่ะ
คุณครู
ยังไม่ปิดยังไม่ปิดเทอม
ไม่ปิด
โอ
ยังไม่ปิดเทอม
วันที่ยี่
อ๋
้
สิบเจ็ดเขามีกีฬาสีก็เลย
อ
ค่ะ
ยังยังไม่กลับมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อ อ๋
ครับ
เออ
เออ
อคุณครูยังไม่มา
อืม
ใช่
กดโทรศัพท์เมื่อกี้ก็เห็นไลฟ์สด ไลฟ์สดในรถใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
อ๋อ ก็คือ
ก็เห็นไลฟ์สดอยู่แต่ก็ไม่ได้กดเข้าไปทักก็
เออ
กำลังไอ้นี่กันอยู่
ไม่เป็นไร
ก็คือที่สอนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ก็คือผมนะกลับมาอยู่บ้านแล้ว พอดีกลับมาทำธุระที่บ้าน
ครับ
อืม ก็เลยได้มีโอกาสได้กกลายเป็นว่ากลายดูแลคนป่วยเลย
อืม จังหวะพอดี
พอดีพ่อ
ค่ะ
ใช่พ่อตาไม่ไม่มีปัญหาขาหักโดน
ครับ
ค่ะ
รถชน ตั้งแต่ตอนที่ไปอยู่กรุงเทพ
อืม
ก็เลยช่วงที่กลับมาก็เลยได้ดูแลแก
ครับ
อืม
เอามาอยู่ด้วยที่สกลวันนี้แกขอกลับมาอยู่บ้านมา
อืม
ค่ะ
คิดถึงบ้าน
อืม
ก็เลย ปุ๊ปุ๊เพิ่งทักทายเมื่อวานนี่ว่า
ทักเมื่อวาน
เออ
เออเมื่อไหร่เออไม่มาไหว้ปู่เหรอนะครับ
เมื่อไหร่จะมาเออเออ
ก็เลยบอกว่า โอ้ยมันยังไม่มีค่าน้ำมันรถมา อยู่ดีๆก็ได้มาอย่างนี้เอ้า
อ่า
เอ้า ได้โอกาสดีครับนะทุกคนสบายดีนะ
แล้ว ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วแล้วคุณครูเขาอยู่กับใครที่กรุงเทพ
คุณครูก็อยู่บ้านพัก อยู่บ้านอยู่บ้านพักที่โรงเรียน
อ๋อเขามีที่บ้านพักให้
อืม
มีบ้านพักให้ครับ
ไกลจากโรงเรียนไหมเดินทางยังไง
ไม่ไกลก็บ้านพักอยู่ในโรงเรียนเลย
อ๋อ
ก็แค่ตื่นแล้วก็ไปทำงาน
อ๋อเออดีดี
อืม
เป็นเหมือนเป็นสวัสดิการครับ ก็
ครับครับ
ค่ะ
ก็ดีอยู่ที่ไปแล้วแบบว่าเราตอนแรกเราก็อยู่ข้างนอกนั่นแหละ
อืม
เพราะว่ากว่าจะคุณครูที่เขาบรรจุแล้วเขากว่าเขาจะออก เราก็ต้องรอคิวครับ
อืมอืม
อืม
อืมโหพากันทำอะไรเยอะแยะ ผมงงเลยจะให้ผมจอดรถ
ไม่ได้มา
เข้าทาง
ที่ไหนผมขี่
นาน
ไหน
รถมา
เท่าไหร่เนี่ยไม่ได้มานานเท่าไหร่
ใช่ ปีหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่
น่าจะ
น่าจะปีหนึ่งนะพี่เสือ
น่าจะถึงแล้วน่าจะถึงแล้วอืม
อืม
มาล่าสุดก็เจอย่าอาชีอยู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เออ แล้วก็แบบมาแบบงงๆเหมือนกันตอนนั้นก็ย่าอาชีก็งงแล้วเหลือกันอยู่
อืม
เออ
กับป้าไทยบ้านสองคน
มา
เนาะ
แสดงว่ามามาช่วงที่เขาออกงานไปข้างนอกอืม
เออ ใช่ใช่เขาไปธุระก็คือเหมือนกับผมก็แบบนี้แหละว่าไม่ได้บอกใคร
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้นัดไม่ได้อะไร
ล่วงหน้าก็คือ
อืม
ใช่แบบว่าว่างก็มาเลย
ครับ
วันนี้ก็ไม่ได้บอกใครเลยอยู่ดีก็เอ้าได้มามาเลย
เออแวะเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็คือเราเหมือนกับว่าเราบอกปู่ไว้ว่า เออถ้ามีโอกาสได้มาแถวเนี้ย
ครับ
จะแวะมาไหว้นะ
อืม
เคยเคยบอกพูดกับตัวเองไว้นะพี่
ครับ
อืม
ก็เลยอ่ะต้องมา
อืม
จะค่ำก็มาก็ตีรถกลับมาจากนาทมก็มานี่แล้วก็ค่อยตีรถกลับเข้าสกลได้
ค่ะ
ครับ
ดีใจนะ ดีใจเออ
ดีใจดีใจ เห็น
แล้วเนี่ยเขาน่ารักมากเลยเขาดูคลิปของพวกเราทุกคนเลยนะ
อืม
ก็จะดูตามเวลามีเวลาว่างก็จะพยายามดูว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันแต่อาจจะไม่ได้
เห็นคอมเมนต์ตลอด
อย่าลืมนะป้า
คอมเมนต์
เออเออ
ที่บ้านเข้าไปเม้นบ่อยนะ
เออพี่ป้าไทยบ้านพี่เสือเข้าไปเม้นบ่อย
เออ ดูประจำแต่อาจไม่ได้เม้นเฉยๆ
อ่า
อืม
เออ
ไม่เราก็ดูแต่เราไม่ได้ไม่เบ้นเราแอบดู
ผมน่ะไม่
เออ
ผมน่ะไม่มีคลิปถ่ายไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูไง มันไม่มี
วันนี้เห็นทำกับข้าว
ป้าที่บ้านอนุญาตให้เออได้
แล้วก็ทำอะไรอยู่ในบ้าน
เออ
พี่สอน
เออ
ป้าที่บ้าน
เออดูแลบ้านหลัก ๆ เขาจะดูแลบ้าน
เออให้ได้อะมา
เป็นแม่บ้านแทน
อืม อืมเป็นเป็น
เออ
คุณครู
พ่อบ้านดูแล
เออเออ
เออเป็นพ่อบ้าน
บ้าน
ก็ดูแลคุณพ่อนั่นแหละ
ไม่เมื่อกี้เรานึกว่าแต่รถ
อืม
FC
รอ ก็ว่าอยู่เอ้ย
จ้า
สงสัยใครเขาจำเราไม่ได้แล้วมันเราไม่ได้
จำไม่ได้
เออ
ย่าบอกไปกรุงเทพไปกรุงเทพอย่างเงี้ยรอก่อน
เออ
อ๋อ
รอก่อน
ไม่สิ่งที่เอะใจคือย่าชีบอกอ่ะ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 
เออ ครับ
อ่าอ่าเหรอ
อ่ะแล้วพวกเราอ่ะย่าชีเป็นไรอ่ะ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 
กำลังว่าเขาจะไปไหนกันเนี่ย
อ๋อ จะไปเตรียมชุดรำ
เตเตรียมตัวรำ
แต่งชุดรำ
ใช่ไหมเออพอดีเลยนะ
โอเค
อืม
มาคนเดียวมาส่งพ่อตาอยู่นะคน
อืม
โอ้ลุงพันธุ์ลุงเสือ
พัน เออ
เย
เอออันนั้นของป้าแตนอันนั้นของ
้
ของป้าแตน
ป้าแตน
อันนี้ละของใครอีก
อันนี้ของใคร
พี่แอน
โอ้
เฟิร์นฟางหมิว
ไปเอาอีกก่อน
เปิดฟังหมิวอ่ะหมิว
ผมมีคนจะของนี่หว่า
เออสี่อัน
ไหน
อ่ะอ่ะออกมา
อ่าอ่าอ่าใช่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ใส่
มันคืออะไรเหรอ
อืม
นี่แหละ นี่
อ๋อ ที่คาดผม
ป้าแตน เชิญ
ใช่
เป็นที่คาดผมนะรูป
เอา
ใส่ในวันนี้แหละที่จะมา
มีสิทธิ์เลือก ใครจะเลือก
ของพี่แอ
เอา
รูป
น
เลือกเลย
ตุ๊กตาแล้วก็รูป Merry Christmas Happy New Year
ไม่ใช่คริสต์มาสนะ Happy New Year นี่ปีใหม่ทันอยู
อืม Happy New
่
เอ
Year Happy New Year
ปีใหม่ทันอยู่นี่ไง
อ
มีมีมามา
โอ
เอาเลือ้กเลือกเลือกเลือก
ของพี่แอนสีแดง
เลือกที่มีรายชื่อมีไหมอ่ะ
อันนี้ก็ อ่ะอันนี้ให้น้องหมิว
เลือก
อันนี้น้องหมิวสีทอง อันนี้ก็ให้เลือกเนาะ
เออให้เลือกเอาสีอะไร
เออคอยเลือกอันนี้เด้อ
อืม
คอยเลือกสีทอง เออ นี่นะคะ
เลือกสีทองจะเอาดาวบ่จะจะ
คุณชบาแก้วนะฮะส่ง
เราจะเอาดาวนี่
เอาทอง
มาให้
แหละ
จะจะเอาดาวอ่าจะเอาดาวแล้วค่อยเอา
เห็นไหม เออ
เปิดไฟมันทำไงวะ
เปิดไฟนี่ไง
อืมเปิดไฟมีพริบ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 นะ
นี่ไง
เปิดไฟเลยเปรี้ยว
เออสวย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 
เปิดก่อนก็ได้จะได้มองเห็นเออเพราะถ้าเปิดทีหลังมองไม่เห็น
เปิดก่อนเปิดก่อนดูสิ เออ
ไม่ใช่ของแอดมินน้อยของแอดมิน
เพราะมันต้องแกะสลักออก
เออแอนนำ
อืมอุ้ยเราใส่ไปรำวงคืนนี้พอดีเลยเนาะ
ไฟมันจะไปซอดหัวเราบ่
มินที่กกอกนี่ได้แล้ว
เออ
เสืออันไหนเสือ
เอาไปบ้านเปิดกระเป๋าไว้ก่อนนะ
เสืออันไหน
คอยไม่ได้เอามาขาแล้วกล้องมา
ทำไมอยู่อย่างเงี้ย เราพี่บอล
เออปุ๊เหมาะกับปุ๊มากเลย
เออ
ฮะ
เหลืออยู่สองคน
เอ้ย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 คืนนี้เราวงฮะ พวกเราใส่กันไปเป็นทีมเลยพี่น้อง
เป็นอะไรกับลำไย
อ่ะป้าที่บ้านเลือกดิป้าที่บ้านเลือก
เอานี้ค่อยเอา
เป็นพี่น้องฝาแฝดกัน
ไหนไหนเอาลองใส่ลองใส่ลองใส่ดิลองใส่แล้วเปิดไฟดิ
นี่ไง
โอ
ดึงออกเออ
้
เย็นนี้เราใส่ไป้เลยเหรอ
โอ ยเราจะใส่อันนี้ไปเต้นลำวง
นะของป้าดานะเอาให้ป้าดาแม่
อืม
เอามันทำไมไม่ติดอ่ะ
ต้องถอดสลักออกก่อน
เปิดแน่ถอดสลักออกก่อน
นะของมินน้อยนะให้แม่ดู
เออ
เออนั่นแหละ
หน่อย
ขอล็อกสลักไว้โอ
เอาลองลองลอง้
อันนี้เหมาะกับป้าไทยบ้าน
เฮ้ย
จักอยู่ใส่กล้องอะไร
คุณคุณจะบาแก้ว คุณจะบาแก้วไปทุกกล้องเลย
เฮ้ยเหมาะกับอินทิรามากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ดาวเป็นดาว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวของย่าชี้มา
เอาประดามาเอาหนึ่งอัน
เออ สวยสวยสวย
เอาไม่ได้ ไม่ได้แล้วนะ
เอาสีอะไรดีอ่ะ เราก็ยังไม่ได้เลือกนะดาด้าดาด้าเอาสีอะไร
อ่ะมีของเสือไหม
อันไหนของป้าอันไหนของป้าแตนนะ
มีของเสือไหม
มีเสือก็มี
มี
เออเอา
มีชื่อเหมือนกัน
อืม
อ่ะของมินน้อย อุ้ยของมินน้อยได้เยอะเลย
บางกล้อง
ของมินน้อยได้เยอะเลยนะเนี่ย
มีน้อยได้สีอะไรลูก
โอ้โห
อ๋อมีตัวการ์ตูนด้วยเหรอ
อ่ะ
โอ
อืมเพิ่น้ส่งมาให้
แอดมินเอามาจากไหนอะ
นี่ไง เอามาเถอะรู้แล้วว่าอยู่ไหน
เออ เจอแล้ว มินน้อยไปแล้ว
มิ น
แมนของมัน
มามันไม่นี่
ใช่ไหม
ของมันเอง
เจ็บสิบ
เออ
โอ้มัน
ของมันเอง มันมีสามอัน
โอ้สีชมพูด้วยอ่ะ ของมินน้อยมีสีชมพู
ของแอดมินเอง
เอาเนี่ย
ไม่ใช่
What the heck
เอาไว้เอาไว้ในซองไว้ในซองให้เขาในซองใครก็ให้ถ่ายหนังเสือถ่าย
ซองมันมีซองซองแล้วก็ไว้
ไหนหันมาดูดิ
งานหยิบไปอีกแล้วหยิบไปอีกแล้ว
อ้าว ของ
มินเอาไปคืนเขา
ใส่แล้วก็ขอบคุณ
ของพี่หมิวไม่มีไฟอ่ะ
ไม่ของของมิวของฟางของเฟิร์นไม่มีไฟ
ของเด็กไม่มีไฟ
อ๋อ
ไม่มีไฟไม่มีไฟ เพราะว่าเฟิร์นส่งมาแยกต่างหาก
อ๋อ แยกมาแล้วต่างหาก
ใช่ใช่แยกมาในถุงของแอน
ชื่ออะไรบอกบอก
เอาเก็บไว้ลูกมันจะหัก
อืมอุ้ย
ชื่ออะไร
คุณชบาแก้ว
ของพี่น้อยทำไมสวยจังเลยเนี่ย
มาเอาขอบ
ขอบคุณคุณชาแง่ด้วยนะคะ
เวลาเราทำ กิจกรรมแล้วเราก็ใส่
เอาเสือไปเสือ
มี บอกแม่สิมีไฟอยู่
กี้กับ
อ้าวคนจะถอดไอ้มินจะไปถอดเนี่ย
ให้แม่เปิดดูแล้วไฟนี่สวยมากเลย ไปบอกแม่ไปบอกแม่
ของมินน้อยยิ่งน่า
แอน
เลย
รักมากเลย
บางกล้องคอยเปล่า
ไม่บังไม่บัง
ป้าเราจะไปแล้วนะ
นี่ค่ะ
เราไม่
เออ
อ๋อลุงเสืออยากได้สีชมพูอ่ะ
มันมีแสงหรือยังนี่มีแล้วใช่ไหม
ให้แม่เปิดให้ดู ให้แม่เปิดให้ดูนั่นไงอุ้ยมันเปิดเป็นด้วย
อ๋อ อันนี้ของแอดมินทีพ
โอ้โห
ี
เก่งมากเลย เปิดเป็นด้วยเฮ้ย
เฮ้ยสีสีชมพูน่ารักเนาะ
โอ้โห ใส่เลยลูกใส่เลย
โอ้
โอ้ยเหมือนนางงามเลยประกวด
ก็หมดอายุค่ะเหมือนคนนี่แหละค่ะ
โอ้
อุ้ย
ค่ะ
อุ้ยมีนน่ารักอ่ะทำไมเยอะเนาะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่ใช่หนังยางเหรอเหรอ
สวยจังเลยสวยจังเลยเนี่ย
มินแต่งชุดนี้แหละไปรำวง
หันหน้าหน่อยหันหน้ามาหน่อย
แบ่งแม่หน่อย